ฉันอยากให้เขานั้นเป็นทีหนึ่งใครเขาสมัยได้สักนิดหนึ่งไม่ว่าคนไหนจะจำไม่ลืมคนนั้นจะคือคนเดียวบนโลกที่ชำได้หลับตาไม่เหนถ้เขาได้ัเรื่องรอ้องเยจะคือคนเดียวันโลกที่ฉันยอกให้เขามาให้เรา ล้อมฉัน้อันล้อมนคนเกล้อมันล้อมฉันคนก่าได้แล้วได้ยังวินได้ยังไม่ข่านั้นอะประมาณนี้ได้ละลงละพอเดี๋ยวนะใครมึงจะขอรับหนื

ขอหด้ยขอหยห่ลยเดี๋ยวเปิดได้เอาอยดีคอยดีไม่อ่านยากอยากเลยมาเข้ามาเข้ามข้มากันสวัสดีครับดีพร้อมลองก่อนไหมก็เขาไสิหุกซายมาสงสัยาเกิมข่าขวาสไล์่มา คืออันหน้าดิอันหลังคือเอ็นเจซัทไงแค่นั้นใช่ไหมนอกจากอันหลังอะระหว่างเอ็นเจแล้วถ้าเกิดวินแต่งเป็นแล้วเป็นแบบนี้จะพอไหมหรือมันเตียนตียนอย่าเลยแม่งเยอะแค่ไหนใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหมฟังไปมันจะให้วินกับจะอัดไปมันจะมีช่องว่างไหนเอเจลองร้องท่อนของเอเจนิดพูดไปก็ได้ก็เข้ารอชมกันนะครับทุกคนอะไรนะ เขาเปนมเลยมันแน่บอกเลยมีตัวละครรับอีนึ่งคนแบบว่าตอนนี้เขาหนีไปไหนไม่รู้มันมีมันมีมันมีพูดก่อนนะพ่อครับ ไปจะลงท้ายด้วยสระอีสระอีใช่ไหมครับวินจะต้องใช้คำแค่ไม่เกินเคสกินน้ำเปล่ามาเลยเคสกินน้ำเปล่ามาเลยเอานี้ไปเก็บเก็บให้หมดอยู่โดนด่าเคสเก็บให้หมดเก็บเลยเก็บให้หมดเลยแล้วผมคือผมต้องลงลงคำว่าอะไรนะครับเคสกินน้ำอะไรสระอีเท่านั้นใช่ไหมครับคำสุดท้ายเป็นคำศัพท์ว่าสระอีพอกินน้ำเปล่าเท่านั้นดิขอบคุณมากแต่ว่าให้ลงบาลสุดท้ายเขาถามแม่ถามแม่พี่วินแต่งสลัไปเลย อ๋อโอเคตอนรับ Spiderman ครับฮีโร่สไปเดอร์เพิ่มได้ครับสปอ์เพิ่มกดมากดมาแั๊บนึงนะเนาะทุกคน มันสงสายตายเคิเข่าขวาทักสตอรี่มากดเลิฟเอาไม่เลิฟก็ผมเหมืนแชมป์มาและทุกเซิร์ฟกินน้ำหอมของปูการีอ่ะพูดจนลับตัวใจเจ๊ต้องเป็นนักเซี่ยวหลินชีใจใจคืนบ้าจะให้ใครเข้ามาทำสล็อปได้หูหัวแค่นี้ถหงนี้เว้นว่างคืออะไรอ่ะก็เว้นว่างยิงมันเป็นพูดพ่อนนั่ะไอตอนที่เว้นว่างอ๋อที่จะพูดใช่ไหมพูดอ่ะมันมันจะไปซ้ำกับไอ้ที่เจเพราะว่าคำมันมีน้อยยิ่งพูดคำยิ่งน้อยลง แต่เราบิดบิดที่ไม่เหมือนเขาคือใส่จํานวนคําให้เยอะเพื่อจะวิ่งเหมือนคนวิ่งแล้วอยู่ดีไปหยุดเดินไอ้คอมคอมว่าอีกทีได้นั่นเองก็เท่าเมื่อสีฮหุบสายมาสงสัยตาเกลิ้มเข่าขวาทอกสตอรี่มาก็เลิฟเอาวิ่งแล้วก็ผมก็แชมป์มาแล้วก็คือผมผมก่อนท่อนนี้ใช่ไหมครับใช่ก็คือน้ำเปล่าหรอวะแป๊ดเออนิดเดียวเลยครับก็จะสี่ครับแต่แข่งเยี่ห้อะ ไรท, boundary, ท่อนนั้นด้วยดิท่อนโล่งด้วยอะไม่ใช่ท่อนผู้คืนนี้พ่ออันนี้ท่อนนี้ฟังนะมันไม่มีอะไรเลยท่อนนี้ไม่งั้นโล่งท่อนนี้พ่อหมายถึงอนนี้หรอข้อดีข้อดีอะไรอีท่อนหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ไอซัพเดอร์คนเดียว ทั้ันึงก็มันก็ทอนเดียวกันไะที่เมื่อกี้เปิดนี่ก็มันก็คือทอดเดียวกันใช่ไหมแค่นั้นใช่ไหมเอ็งจะเอาแบบมีน่ไปด้วยเอาแบบมีเสียงพูดไปด้วยเผื่อเห็นไอเดียเอาไหมเข้าฟังเลยเผื่อเอาเผื่อว ฝุ่นสายมาส่สายตาเติมเขาขวาทักสตอรี่มาก่อเลิฟเอามิเลก่อนผมเป็นแชมป์มาเลิฟเซิร์ฟกินน้ำหอมกับบูการีคู่ชีวตก็ตื่ีตตองเป็นไรแตเสี้ยวกับจีฝุ่นสายแปลถึคืบอกกัให้เข้ามาจำสลอมได้แชมปขวาัไม่ได้เจอคนบ้าคนโจรสลอมเพ่รอแต่เขาใน้รนไว้รู้สัันไว้โคท้อย่าชอบแอปมันเอมันชิย ใครก็ส้ม่ไสิบงมันมีเสียงมันมีเสียงเสียงพูดเข้าอ่ะผมแบบมันขอขอแบบเงียบๆมาดูคนเอ่อเอาเอาดีเสียงพูดมันต้องไม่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 ปิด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 มิวมิวไปเอ้ยเออมิวไป กก็เเาาาามมสสสุยยงตคแต่ขอแบบถ้าเกิดส่งส่งเข้าเอเจได้แม่งจะเฟลมากโชคลดไม่กี่คีหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าสามเซมิทนตอนแรกตอนแต่ตอนแรกเจาสูงแต่ว่าที่บอกรองไม่ได้ใช่พีเตอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนรอชมกันนะครับ อ่าล้มแชมป์ครับผมแต่ว่าไม่ล้มเธอเฮ้ยลมเธอ้ยไม่ถอยคอยที่คอยที่คอยทีล้มแชมป์แต่ไม่ล้มเธอแล้วปิดแล้วก็ปิดเลยแล้วก็ปิดเลยติดตามเร็วนี้ยังไม่อาจเริ่มต้นใหม่เฮ้ยเราขายเลยพี่นะขายขายเลยเอาขายยัดอินดีสนะครับปล่อยเพลงทุกคนจะเห็นเหล่าพวกเขาเหล่านี้ร้องเพลงผมแน่นอนดีดีดีแท็กอินแบบ